เศรษฐกิจมันมีผลกระทบต่อต่อระดับบริษัทบันเทิง
อืม
ผมใช้คำว่าเป็น content provider รายใหญ่ของประเทศไทย
ค่ะ
แน่นอนเกิดทีวีดิจิตอล เราก็คิดว่าทีวีมีปัญหาเราก็ผ่านวิกฤตการณ์ที่ว่านั้นมา แต่เราก็เชื่อว่าผู้ผลิตเนื้อหาจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่เพราะจะกลายเป็นว่าถ้าของจริง
ค่ะ
สามารถที่จะยืนหยัดนำเสนอกับสถานีที่ต้องการ content provider ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ปรากฏว่ามีข่าวใหญ่น่าจะจริงซะด้วยเนี่ย
ค่ะเป็นเพจ
เพจเขวี้ยงรีโมท
ซึ่งเป็นเพจในวงการสื่อเนี่ยนะคะเป็นที่รู้จักกันดีระบุแบบนี้เลยค่ะเตรียมช็อกปิดบริษัทบันเทิงดังระดับตำนานเป็นข่าวลือสนั่นเขย่าวงการบันเทิงชนิดช็อกทั้งบางว่ามีบริษัทระดับบิ๊กอายุหลายทศวรรษเตรียมปิดตัวแบบฟ้าผ่าสถานฝนถล่มกรุงกลางปีแบบนี้เลยชนิดที่คนในองค์กรที่ได้รับโทรศัพท์หลายคนยังไม่กล้า
อืม
confirm ถึงชะตากรรมของตัวเอง
ว่าขึ้นเดือนหน้าพรุ่งนี้เนี่ย
กรกฎาคมมันจะมีสถานะอะไรในองค์กรนี่ยังไม่นับรายการที่ยัง on air อยู่บนหน้าจอทีวีหลายช่องอาจจะต้องเป็นหมันค่ะ
ก็แปลว่าเป็นรายใหญ่เพราะเขาสามารถจะออกอากาศหลายช่องน้องไบรท์
ใช่อาจจะเป็นหมันอาจจะต้องยุติการออกอากาศแบบเหลือไม่กี่เทปหรือจะโยกย้ายถ่ายเทไปยังบริษัทพันธมิตรหรือไม่
เพิ่งประชุมกระทันหันเมื่อวาน
ค่ะ
บางคนรู้ก่อนล่วงหน้าสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็บางหางานทำ ขณะที่มีคนเข้ามาเม้นข้อความเนี่ยน้องไบรท์ ประมาณว่าจะจ่ายชดเชย สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนี่ย
เห็นว่ามีท่านหนึ่งอะค่ะทำงานบริษัทนี้มาเป็นระยะเวลานานคือเธอเขียนอ้างอิงอย่างนั้นนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะบอกชดเชยพนักงานแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
ใจจุดๆๆมากนะ
วันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็อย่างที่บอก บริษัทบันเทิงใหญ่ครับ ผมมาพอรู้
อืม
แต่ก็ยังไม่อยากจะบอก
ค่ะ
แต่ดูที่เขาดูภาพที่เป็นยังไง ดูภาพสิเครื่องรีโมทขึ้นภาพอะไรมา
ค่ะ
ภาพอะภาพ เอ มี เจ มี เอส เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ